ตัวนี้เป็น clip on ครับ เราสามารถดูนะครับแป๊กเข้าไปได้เลย อันนี้เป็นน้ำตาลอันนี้ผมชอบใส่มากสบายตามากเลยครับ หรือว่าเขย่าเขย่าเขย่าก็ไม่หล่นนะครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับเพจมนุษย์แว่นของเราจะมานำเสนอในเรื่องของ clip on ครับแต่ใน clip on นี้ไม่ได้เป็น clip on แบบเกี่ยวนะ แต่เป็น clip on แบบแม่เหล็กโอเคครับปรึ้งนี่ครับตัวแว่น clip on นะครับก็จะเป็นทรงหยดน้ำเนาะแล้วก็เป็นกรอบบางนะครับ ตัวนี้เป็น clip on ครับเราสามารถดูนะครับแป๊กเข้าไปได้เลย อันนี้คือไม่ได้จับแล้วนะครับ แล้วก็หมุนลงมามันก็ไม่ตกครับสำหรับเอาไว้ขับรถหรือเอาไว้ออกแดดจ้าๆนะครับ แล้วก็ของทางร้านนะครับก็จะมีหลายสีหลายแบบด้วยสามารถเข้าไปดูที่ร้านได้นะครับ หรือว่าสั่งออนไลน์ได้นะครับ หรือว่าให้แอดมินทางร้านนะครับ ส่งแบบก็ได้นะครับ บางคนแบบชอบสีนะครับ ก็จะเป็นสีทองเห็นไหมครับ อันนี้แล้วก็ข้างในครับตัวข้างในเนาะสามารถเอาไปตัดเลนส์สายตาได้นะครับ ใครที่มีค่าสายตาตัวนี้แล้วอยากขับรถอยากออกแดดอยากใส่แว่นกันแดดนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเกี่ยวอะไรนะครับ มันมีแม่เหล็กข้างซ้ายกับข้างขวาอยู่ เราแค่เอาเข้าไปปุ๊บแล้วแป๊กแค่นี้ครับจบเลยครับสำหรับใครที่มีค่าสายตานะครับ ก็สามารถตัดข้างในได้เดี๋ยวผมให้ดูอีกสีหนึ่งเนาะทั้งหมดจะมีประมาณ 5 สีถึง 6 สีครับ อันนี้เป็นน้ำตาลอันนี้ผมชอบใส่มากสบายตามากเลยครับนี่อันนี้ครับกรอบก็น้ำตาลนะ แล้วก็สามารถเอาไปตัดเลนส์สายตาได้ครับ แล้วก็เวลาสมมติออกแดดไปเที่ยวครับ เราไม่ต้องมานั่งพกหลายตัวหรือแว่นกันแดดอีกตัวนึงเราก็พกตัวนี้ไปนะครับนี่ครับเรายังมองได้ทั้งสายตาสั้น แล้วก็มองได้ยาวแล้วก็ป้องกันแสง UV ด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแว่น clip on แม่เหล็กนะครับ ถอดง่ายด้วยครับนี่ครับถอดแค่ถอดแล้วก็ใส่ปึ๊กแน่น แล้วก็ก้มก็ไม่หล่นครับ หรือว่าเขย่าเขย่าเขย่าก็ไม่หล่นนะครับ เพราะว่าแม่เหล็กตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กแบบใหม่ แล้วก็สามารถยึดติดกับแว่นได้ค่อนข้างนาน แล้วก็เหนียวมากๆครับ ใครที่กำลังมองหาแว่น clip on ใครที่สายตาสั้น สายตายาว หรือสายตาเอียง ต้องการที่จะใส่แว่นกันแดด เราไม่ต้องครอบนะครับ ไม่ต้องเอาแว่นกันแดดไปครอบนะ เรามีตัวนวัตกรรมเรียกว่า Magnetic Clip On ครับนี่นะครับ เอาไปตัดแว่นสายตาแล้วก็ขับรถหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ใส่แค่นี้เองครับโอเคเนาะแล้วก็แถมมีอะไหล่ให้ด้วยนะ สมมติใครทำหายไปไปทะเลปุ๊บทำหายไปสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ